มาจ้ามาแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆจ้ามื้อนี้หลาเฮ็ดอันนี้แม่ค่ะมึง หมูสามชั้น แต่ว่าเป็นแผ่นแบบนี้ ชุบแป้งทอดนะคะ เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานั่นเองค่ะแม่ค่ะแต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่หลาอยากอวดแม่มากเลย เกิดมาหนูเพิ่งเคยเห็นมันนี่แหละ เคยได้ยินแต่ชื่อ ผักลืมผัวแม่ หนูสิกินให้เบิ่งว่ามันสิลืมผัวคือเพิ่นว่าคือซื่อเพิ่นบ่นี่ผักลืมผัวพะนะเอ้ยมันรสชาติเป็นจั่งใดเอามาลองกันนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ผักหลายหลายค่ะแม่ค่ะ แล้วก็ปลาร้าสับทรงเครื่องของเรานะจ๊ะมาจ้ะมาแซ่บนำกันค่ะหนูสวัสดีไป สวัสดีจ้าน่ะเห็นบ่ข้าตะฝอยเอาแซ่บนำกันค่ะแม่จ๋าอืมแซ่บอืมอืมหนูก็บ่เคยกินหลากบ่เคยกินคือกันแต่ผักอันนี้บ่มีกลิ่นหยังเลย คือจั่งดอกหญ้าเนาะอืออื้อฮือผักลืมผัวบ่มีรสชาติหยังเลยจ้ะซื่อๆอยู่หนูถามแม่ค้าเพิ่นดอกว่าอืออื้อฮือปลาร้าสับทรงเครื่องแม่อืมซื่อเลยจ้ะอืมอืม มันลืมหม่องใดเนี่ย มันแซ่บแต่หนูก็กินแล้วมันก็จืดเจ้าเลยอยู่ หรือไม่ใช่ผักลืมผัว อืมแม่อืม คุยปลาร้าสับเข้าไปแบบนี้เลยจ้ะ อร่อยค่ะ เป็นปลาร้าปลากระดีนะคะแม่จ๋า อืม หอมห่วยๆอยู่ ผักกาดดอก คนภาคกลางคนไทยก็สามารถกินได้นะคะ ผักกลาง ภาคใต้อย่างเงี้ย มันไม่คาวจ้ะแม่ หอมนัว เผ็ดกลางๆ พอดีแซ่บๆค่ะ คลุกกับข้าวสวย ผู้ใดมักกินข้าวเหนียวกับนี่คุยแบบนี้จ้ะ อืม เผ็ด แซ่บแห้งแม่ อืม บ่ต้องย้านมันเค็มเพราะมันบ่เค็มจ้ะ มันบ่เค็มโดด เค็มนัวๆ อืม กรอบมัน อืม อันเนี้ยหนูขออนุญาตบ่กินหมดเด้อค่ะแม่จ๋าหนูควบคุมอยู่ เดี๋ยวหนูสิวินหัว หน้ามืดน่ะ แม่เบิ่งเห็ด ใหญ่คือผู้กินเนาะ อืม โอ๊ย อืม หรือว่ามันต้องกินกับป่นรึแม่ อืม มึง แซ่บแฮง อือฮึ อืม ก็คืออายุท่านนี้ฮอดเลขสามก็กินได้สำบายอยู่แล้วจ้ะนี่ พวกไขมัน เรื่องของทะเลกินได้หลาย ไปที่นี่ ให้ความว่าแล้วคือมันกินได้หลายเนาะ อายุมากขึ้นอ่ะ เออ <laughs> วินหัว ต้องกินยาช่วย ออกกำลังกายอีกแม่เอ้ย เฮ็ดเพื่อเพจมิวสิก แซ่บค่ะ พี่น้อง มันเป็นเมนู บ้านๆเราอะค่ะ น้ำปลาน้ำพริกมื้อนี่ เห็นเขาจะเริ่มอาหาร ฝากน้ำเด้อแม่เด้อ หนูจัดโปรโมชั่นอยู่ ส่งฟรีปัวหอดราคาพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า